ซินจิวอีซินนี่หัวใช้ครับสวัสดีช่วงเทศกาลตรุษจีนครับ
ครับ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะ
ใช้มันหนักอ่ะก็ต้องไอ้นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ไม่จากตะโกนเลยนะไปยืนบูธจากห้างเซ็นทรัลนะต้องขอบคุณ
พูด พูดเยอะ
แฟนคลับนะแฟนคลับเยอะมากแฟนคลับถ่ายรูปเยอะมากนึกว่าตัวเองเป็นณเดชน์คุกิมิยะ
ไปอยู่ที่ไหนก็คือคนมาขอถ่ายรูปกันให้ลืมไปหมดใครๆก็อยากเจอคุณแชมป์สามร้อย
ถ้าไม่มีเมียนี่อาจจะคิดว่าตัวเองหล่อมากเสน่ห์ดีมาก
ไอ้ตายแล้ว <laughs> ถ้าไม่ติดว่าลูกสามเมียหนึ่งนี่คือ
เข้าใจป่ะ คือเสน่ห์แรงมากอ่ะต้องคิดแบบนั้น
ต้องคิดว่าแบบเฮ้ยเขาชอบกูแน่ๆเลยว่ะ
ใช่แต่งตัวก็เหี้ยอะไรก็เหี้ยจน
ไปไปอย่างนี้ แต่ว่าใครๆก็แบบพี่แชมป์ขอถ่ายรูปหน่อย
ออกบูธ เข้ามาได้แล้ว มีฮากว่านั้นอีก
ยังไงพี่
มีลูกค้าเขาบอกว่า
อ่ะ
หรือนี่แม่งเก่งอ่ะ อาเจกเนี่ย ทำนายไว้เลยอีกห้าปีเองจะเป็นเจ้าของโชว์รูม
อ่า
อ่างั้นเลย
อาเจกเป็นมานานแล้ว
อาเจกก็อ๋อครับครับเจกครับ โอเจกขอบคุณครับอยู่มากี่ปีแล้วล่ะอยู่มาเก้าปีนะครับจะเข้าปีที่เก้า
อยู่ครับ
ดีขยันดี
อีกกี่ห้าปีนะ
เดี๋ยว หลังงานเดี๋ยวเจกจะไปหาที่โชว์รูมเจ้านายอยู่ไหมอ๋ออยู่ครับเดี๋ยวจะชมให้เจ้านายฟัง
นี่ขอบคุณอาเจกด้วยนะฮะ
นะฮะ ราศีกูไม่มีเป็นเจ้าของโชว์รูมเลย คือเขาก็คงไม่คิดหรอกว่าจะไปยืนบูธเอง
ใช่แต่ว่าเขาเขาก็คิดว่าเจ้าของจะยืนเอง
ยืนทุกวันดูเสียงกูดิ นะฮะ
ยอดดี
ดีขอบคุณลูกค้าที่นี่ครับ
อ่าเป็นไง ขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนเรา
เดี๋ยวเจอรถโชว์ของเราชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีกจัดไป
นะฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบก็ไม่อยากบอกที่ไหนเดี๋ยว ขนาด
เดี๋ยวคนจะไปรอหรือยังไงนะ
ไม่ขนาด ขายรถนำเข้าทุกวันนี้ ยังมีไม่ค่อยมีลูกค้าโทรมานะ มีแต่ dealer ด้วยกันเนี่ยโทรมาเช็คถามนู่นถามนี่ขึ้นมาฮูคอรู้บ้างเลยว่า
เออ หลอก หลอกถาม
ไม่ไม่ต้องหลอกไปเขาไม่ได้หลอกเขาเปิดเผยตนเลยเพราะกูมีโปรแกรมที่มันรู้ว่าใครโทรมา
เขาถามเลย อ๋อฮูคอขึ้นชื่อเลยนะ
เออใช่ นะฮะ
วันหลังถ้าโทรพิมพ์ไลน์มาดีกว่าวันหลัง
ใช่ครับ
จะได้ไม่รู้ว่าใครโทรมานะ
เออเราเป็นพันธมิตรกันดีกว่า
อ่า
นะฮะแล้วก็ใครบอกว่าเฮ้ยผมขายถูกเปิดดูตัวเองด้วยนะครับว่าตัวเองก็ ให้ลูกน้องยิงแอดราคาถูกกว่า
ใช่
นะฮะเราก็ มาขายกันเถอะขายให้มันแบบสมเหตุสมผลใช่
ช่วยช่วยกันขายดีกว่าเออช่วยกันขายดีกว่าฮะ
ก็ตอนนี้จากสามสิบคันเราเหลือเก้าคัน
เป็นไง
นะฮะสำหรับโตโยต้าเอาผาดแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาใหม่ล็อตหน้าอีกห้าสิบคัน
แล้วโนอาเป็นยังไงบ้างฮะ
โนอาตอนนี้ก็มีให้ดูไปดูดีกว่าปะ
เหลือเหลือกี่คันโนอา
เปิดรับสมัคร sales team ออนไลน์นะฮะเข้ามาเลยเป็นตัวแทนจำหน่ายของพวกเราเราให้คอมหนักมาก
นะ
แล้วก็ ใครอยากเป็นเซลล์ เขาเรียกนะ
เซลอะไรฮะ
เซลล์ฟรีแลนซ์โดยการที่ออกบูธให้กับเรามีคอมมิชชั่นให้ติดต่อมาเลยขอเซลล์ที่แบบขายเก่งๆจิเก่งๆ
อ่า ใช่ คือตอนนี้เรากำลังเดินหน้าทำโรดโชว์เราจะมีบูธบ่อยๆเอาโอเคโอเคโอเค
อืมอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเขาทำตาม อืมเดี๋ยวไม่ดูเดี๋ยวไม่กล้าเกินอาทิตย์แต่เดี๋ยวทำตามแล้ว
เดี๋ยวมีทีมที่ทำบูธกันใหญ่เลย
นะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้ว่าดีหรอกมันก็แบบเหมือนกับเราก็หาทำไปเรื่อยทุนเราน้อยอ่ะเราก็ทำตามเราตามทุนอ่ะไม่ได้มีเงินเยอะอย่างคุณคนอื่นเขา
เราเราก็หา จะไปให้เราไปยังไงเราไม่ไหว
ใครมีเงินเยอะๆอยากปล่อยกู้ให้ผมก็ติดต่อมาดอกเบี้ยถูกๆนะครับเราจะเติบโต
เอาเบอร์ส่วนตัวเลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ส่วนตัวไว้ให้
ใช่ใช่ร้อนมากร้อนมากอยากขยับขยายครับแค่จ่ายภาษียังไม่มีปัญญาเลยครับตอนนี้
ร้อนร้อนจัดเลย โนโนอามีเยอะไหม
เยอะ
เห็นคือเห็นที่ผ่านมามันจองไปเยอะมากเป็นสิบคันเลย
มันหมดไปแล้วหกสิบคัน
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ยังมีอีก
มีประมาณเจ็ดแปดคันหมดแล้วก็หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วโนอา
อืม
ฉะนั้นใครอยากได้รีบมานะ
ใช่
มา
ไม่มีแล้วแต่ไม่รู้ญี่ปุ่นจะเอามาให้ป่ะนะ
แต่ว่าคือที่เราไม่มีแล้ว
โอ้
แต่ที่ญี่ปุ่นอันนี้ไม่แน่จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้
ญี่ปุ่นเขาก็แบบว่า
กู
จริงๆเขาบอกว่าเขาขอบใจนะที่เราทำตลาดโนอาคนอื่นจะได้ขายด้วยกูบอกไม่เกี่ยวพี่เขาขายด้วยตัวเขาเอง
เออเขาขายของเขาได้อยู่แล้วเราแค่ไปช่วยขายเฉย
ใช่นะฮะก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันก็สำหรับใครอยากเป็นนายทุนก็ติดต่อมาเลยนะฮะดอกเบี้ยต่ำๆดอกเบี้ยถูกๆให้เราเติบโตครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำงาน
เรา ใช่ฮะ
นะหรือใครมีที่ดินตรงไหนอยากให้เราขยับขยายติดต่อมาได้เลยครับ
เพราะตอนนี้ไม่พอแล้วฮะ
ใช่ครับ
คุณดูดิ คือตอนนี้รถไม่ได้ซื้อเข้าแล้วเพราะว่าเอารถใหม่มาจอดอย่างเดียวเลย
เอาผ่านตอนนี้ก็ ก็บอกแค่นี้ครับว่าหลายๆคนด่าผมเด็กเมื่อวันซืนกระจอกนะฮะก็มีไม่เยอะเติมไม่พักส่งไม่หยุดครับ
อีกห้าสิบคันจะเข้า ตอนนี้เก้าคันพร้อมส่ง
อยู่ท่าเรือไม่มีตังออกภาษี
โอเคก็ถ้าใครจะเอาก็จ่ายตังค์เดี๋ยวเราจะเอาออกให้นะฮะ
ใช่ครับ
พร้อมเลยพร้อมพร้อมไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูโนอาสักหน่อยดีกว่าเฮีย
อ่าไป มีไม่เยอะเติมไม่พักส่งไม่หยุดครับ
มีอ่ะ บาย เจอจ่ายจบ
ครับ
เจอแล้วถ้าใครจ่ายก็จบเลยเราพร้อมส่งเลยนะ
รถใหม่ครับนี่
นี่
โนอาคันที่หนึ่งครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทโนอาคันที่สองครับนะฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทโนอาคันที่สามครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
คันที่สอง โอ้โห
คันนี้รถ test ครับเรามีรถ test drive ให้คุณด้วย
ก็คือถ้าใครอยากลองขับมาลองได้
ครับผม
ติดต่อ booking กันเข้ามานะฮะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
อันนี้ เก้าหมื่นบาทรถใหม่ครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเหมือนกัน
นะฮะ
ใครอยากได้มาฮะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับเนี่ย
นี่ โอ้โห อันนี้คือที่มีเหลืออยู่
รถใหม่นะฮะ
มา
ยังไม่พอนะ
อ่ะเอาผ่าน เวลไฟ
เดี๋ยวค่อยไปทีละรุ่น
อ๋ออ๋อหนูโอ้ยยังมีฝั่งนู้นอีกนี่ว่า
เนี่ย
ขอโทษฮะโอ้โห
โนอา X Hybrid ครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดอีก
เออพาไปเดินดู
ไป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  ตามไปดูเมื่อกี้มีกี่คันแล้วโอนับที่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดคัน
ครับ
เอาคันนี้
โนอา X Hybrid ครับมีเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ
เออ ไม่ไม่ได้ท้านะแต่ว่ามีเยอะจริง
ไม่ได้ท้าไม่ท้ามีเยอะที่สุดในประเทศไทยไม่ได้ดูดีเลยเฮียแต่ว่าขายไม่ดี
<laughs>
ไม่มีราคาเริ่มต้นมี one price เลยสี่ห้าเก้าเก้ามาก่อนได้ก่อนเลือก
ไม่
option เลยครับไม่ต้องแบบไปซื้อแบบไปฟังเขาว่าสี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเริ่มต้นเอาหลังคาแค่เอาหลังคาแก้วเพิ่มสองแสนเอา
เอาอะไรก็ได้
Ultimate เพิ่มแสนหนึ่งเอาด้วยไม่ต้อง
เออ สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
วันไพราคาเดียว
มาก่อนได้ก่อนเลือกเลย option ครับ
กลาง option ให้ดูเลยเรามีเก้าคัน option เหมือนมาดูเอาครับ มาดูเอา
สีขาวกูไปไหนวะโนอา
สีขาว อ้าว ใครขโมยรถฮะ
อ๋อสีขาวไป
อ๋อ
อ๋อแต่งแล้วใช่ป่ะจองแล้วใช่ป่ะ
เอาไปแต่งเอาไปแต่งเอาไปแต่ง
นะฮะเอาผาดเอาผาดมีไม่เยอะบอกว่า
เอาปาดอ่ะ
เอาผาดผมได้ยินหลายๆคนพูดบอกว่า อันนั้นเวลไฟ
นี่นี่
อ่ะ <coughs> บอกว่าไอเด็กเมื่อวันซืนกระจอกไม่มีรถจริงหรอกจองไม่ได้รถ เนี่ย
อันนี้อันนี้อะไรฮะ
นี่อะไรอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ตัวไหนอ่ะอันนี้รถอะไรฮะ
นี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้โตโยต้าอะไรวะ
สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ดาวห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งวันไพ
ราคานี้เลย วันไพเลย คุณมาดูเอามาก่อนได้ก่อน ได้เลือกก่อน ออปชั่นใกล้เคียง
ไม่อยากพูดเยอะ
เออเจ็บคอนี่
เจ็บคอ ไม่ใช่ขิงนะจริงๆอ่าหนึ่งคัน
ไม่เจ็บคอจริง ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่อยากพูดเยอะเพราะเดี๋ยวคนจะหาว่าโมไม่ใช่
หนึ่งคัน
มีหนึ่งคัน
สองคัน
สองคัน
นะฮะ
อ้าว ข้างใน
สามคัน
สามคัน
สี่คัน
มี
เวลไฟ
ดำหนึ่งขาวสาม
เวลไฟห้าคัน
เวลไฟอีกคันหนึ่ง
นะฮะ
คันนู้นคันคันนู้นเท่าไหร่ฮะ คันนู้นที่แต่งไปแล้วฮะ
ออกคันละขายแล้วห้าหกเก้า
อ๋อขายไปแล้วนะฮะ
นะครับ
คันนั้นเทอร์โบไหมฮะ
ระโบครับ
เอ้ยตอนตอนนี้เวลไฟเทอร์โบยังมีไหมฮะถ้าใครอยากได้
มีครับ สี่ห้าสามเก้าครับ
ห้าสามเก้า
อันนี้กี่คันนะอันนี้สามคันอันนี้สี่คันหน้าเหล็กห้าคัน
สี่ สี่คัน ห้าคัน
ใช่ป่ะห้าคันแล้วนะ
อ่ะห้าคันใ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 นไหนเปิดให้ดูหน่อยที่มีอ่ะ
เราเอาไปทำชุดแต่งสามร้อยกะลาดเล็กซิ่งอีก สองคัน
อีกกี่คัน เจ็ดคันละ
หนึ่งสองคันแล้วโนไอคันหนึ่ง
อ่า
นะฮะ
ตอนนี้เอาผาดเวลไฟมีเจ็ดโนอามีสิบ
กูก็ไม่เข้าใจว่าจะมีเยอะทำไมเวลาซื้อก็ซื้อแค่คันเดียว
สิบคันแล้ว เออ
ก็เลือกเล่นตัวถังเลือก option ไปเด็กก็จบ
เออเหมือนกันนะ
เออ
อยากได้อะไรก็มาดูเอา
ก็มีอยู่อ่ะมีไม่เยอะเติมไม่เติมไม่พักส่งไม่หยุด
แต่ไม่ ก็ถ้าใครอยากได้คันไหนก็คือมาดูเอาแล้วกัน
เจอจ่ายจบวันไพโปรดิซีเจ้าแรกในประเทศไทย
เออ เป็นไง
ซื้อกับเรา warranty สามปี ห้าหมื่นโลซ่อมศูนย์โตโยต้านะฮะ
เฮ้ยเป็นไง
แล้วก็
ทั่วประเทศ
เข้าศูนย์โตโยต้าในเครือของเรารับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของค่าอะไหล่
เป็นไง
ค่า maintenance เข้าศูนย์ศูนย์ ที โอ ดี ตอนระยองรับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเครื่องค่าอะไหล่แล้วก็ค่า maintenance สิบเปอร์เซ็นต์
เจ็บคอไหมพูดเยอะขนาดนี้
นะฮะ แล้วซื้อรถกับเราวันนี้พังเชียงใหม่
ครับ อ่ะฟังเชียงใหม่ซ่อมเชียงใหม่อ่า
ซ่อมเชียงใหม่ ซ่อมหนึ่งวันไม่เสร็จเอาตั๋วที่พักไปพันห้า
นี่เป็นไง
จริงๆจะขอบริษัทประกันให้จ่ายค่าเด็กด้วยเขาบอกไม่ได้
พออ๋อเด็กเอ็นเผื่อแบบอยู่คนเดียวมันเหงามันพังคนเดียว
อืม แม่งแม่งเดี๋ยวมันพังบ่อย
เดี๋ยวนี้มันพังกันใหญ่เลย
นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าซ่อมสองวันสามวันไม่เสร็จต้องสไลด์รถกลับตัวกลับไม่ได้
อ่ะยังไงฮะ อ่ะ
ให้ตั๋วเครื่องบินกลับใบหนึ่ง
อ่าเป็นไง
ตามเงื่อนไขบริษัทไฟแนนซ์นะไอ้บริษัทประกันภัยนะ
บริษัทประกันบริษัทประกันบริษัท warranty ที่เราซื้อให้เป็นบริษัทนอกนะเพื่อความสบายใจทั้งของเราและของลูกค้า
เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ทำได้ครับ
เป็นไง กล้าพูดอย่างนี้เลย
กล้าพูดครับ
เป็นไง
นะฮะ
เจอจ่ายจบ
เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่เข้าสู่แล้วรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
ผมไม่ได้รอกระดาษใช่ไหม ไม่มีผมเอากระดาษไปนั่งดูว่าเอ๊ะเวลไฟเวลไฟไม่มีใช่ไหม มาเอาได้เลย
เอาได้เลยครับมีตังเจอจ่ายจบได้เลย
เออมา
จากไฟแนนซ์ดาวห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อยากได้มา
เนสไพเลยประกันฟรีจดทะเบียนฟรีทุกอย่างฟรีหมดเลย
ไม่ต้อง ก็ฟรีหมดเลยทุกอย่างอ่ะไม่ต้องไม่ต้องอะไรเอาตังค์มาจ่ายพอ
ซื้อเงินสดมีส่วนลด
เออ
ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีส่วนลดด้วย
เอา สำหรับดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับซื้อเงินสดอันนี้มาคุยกันอีกที
ใช่ครับ
อ่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
อันข้างใน ข้างในข้างในน่าจะดูบ่อยๆแล้วไหมเฮีย
อ่าแปดหก
อ่ะไปเริ่มที่แปดหก แปดหกสิบปี
เกี้ยง แปดหก
เที่ยงแล้ว
อาร์ ซี เกี้ยงแล้วเหลือแปดหกคันนี้คันเดียวครับ
เหลือนี่ตัว anniversary
ช่วยโพสต์ขายหน่อยดิไม่ค่อยโพสต์เลยอ่ะ
ตัว anniversary สีพิเศษ
ขายดีไม่ต้องโพสต์แล้วเนาะแอดมินเนาะ ไอ้เหี้ย
<laughs> ใช่ก็คืออ๋อมันเห็นอย่างอื่นขายดี
ก็นี่ไงเขาบอกไอเด็กเมื่อวันซืนก็เป็นแบบนี้แหละ
อ่า ใช่
ให้เขาดูถูกไปเรื่อยๆ ไอเด็กกระจอกไอเด็กบ้านจนอย่างเงี้ยเขาดูถูกไปเรื่อยๆเออ
รีบรีบโพสนี่ตอนนี้มือสั่นไปหมดแล้วนะกำลังจะขึ้นโพส
เออ นะฮะ
นี่คันนี้สิบปี anniversary
ครับ
ใครที่อยากได้ภายในก็เป็นตะเข็บสีเดียวกับตัวรถ stitching เดินมาสวยๆเลย
ครับ
อันนี้พอจะบอกได้ไหมมันคือสีอะไรนะเฮีย
สีส้มไง
ไม่มีชื่อไหมมีชื่อไหม
มึง ไม่รู้สีส้มไงสีส้ม anniversary สิบปี
ไม่รู้อ๋อเป็นสีส้ม อ่าเป็นสีส้ม anniversary
เนี่ยก็ถามมาแม่งไม่คิดเลย
ก็เผื่อจะรู้ไง
ไอ้กูก็ความรู้เยอะนะแต่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง นะฮะ
คือบางทีรู้แต่มันลืมไงเผื่อแบบ
ไม่ใช่ที่หนึ่งแต่ก็คือที่สุดนะครับ
เอ้ย
มั่วไปเรื่อย
มีลูกค้าโทรมาถามบอกว่า
อ่ะ
ถ้าซื้อเอาผ่าน
ครับ
แต่อยากแต่งเหมือนเวลไฟเฮียได้ไหม
อ่ะ
มีเงินไหมล่ะ
เออ
มีเงินจำได้ทุกอย่าง
คือเอาจริงๆมีเงินทำได้ทุกอย่างคุณจะเอาเอาผ่านไปทำเป็นเล็กซัสยังทำได้เลย ฉะนั้นถ้าคุณมีเงินคุณสามารถเนรมิตทุกอย่างได้ฮะบนโลกใบนี้
คือต้องบอกดีว่าที่สามร้อยกะลาคือมีอย่างไม่มีมีทุกอย่างแต่ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินคือถ้าใครมีเงิน
ถ้าอยาก เออมาเลยเดี๋ยวกูทำให้ชอบด้วย
มาเลย กูพร้อมทำทุกอย่างเลย
ใช่ผมมีคุณอาคนหนึ่งที่ผมเคารพรักมากๆนะฮะเขาบอกว่าช่วยทำรถให้คุณอาหน่อยได้ดิคุณอาจ่ายเงินนะโอ้ถ้าคุณอาจ่ายอ่ะสนุกเลยผมชอบ
เสียอย่างเดียว ใช่
เพราะผมไม่มีเงินผมมีแต่แรงกับสมอง
ผมไม่อยากทำอย่างนี้อยากทำมานานแล้วเออผมไม่รู้จะทำยังไง
แต่ไม่มีปัญญาทำ คุณอาก็เลยจัดมาให้หลายบทเพลงเลยทุกวันนี้กูยังทำไม่ทันเลย โอนโอนเกินด้วยกูต้องไปตามเงินกลับไปด้วย
เรียกว่า เออ เรียกว่าโหลำกันไปเรื่อยเลยคุณอาส่งมาเรื่อยเลย
เออ
คือเอาไปส่งคันนี้พรุ่งนี้เอาคันใหม่กลับ
โอ้ยังไม่ทันพรุ่งนี้เลย
เออ
ส่งมาพรุ่งนี้ส่งอีกคันละแต่สนุกสนุกคุณอาก็ให้โอกาสผมได้ทำรถที่ไม่เคยทำนะขอบคุณคุณอาด้วย
เอาอีกแล้ว ขอบพระคุณมากเลยนะฮะ
แล้วก็มี mindset ดีๆให้กับผมหลายๆเรื่องนะฮะ
อ่ะ มีคันนี้ Anniversary
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
แล้วก็ อาร์ ซี สองหนึ่งเก้า
อาซีหมดแล้วหมดยัง
หมดแล้วแต่สั่งได้
อ๋อสั่งได้สั่งได้
สีขาวสีอะไรพวกนี้สั่งได้เดี๋ยวสั่งเข้ามาอีกครับ
เอางี้ใครอยากได้สีอะไรทักมาบอกแล้วกันเดี๋ยวจะสั่งให้นะฮะ
ตอนนี้มีสีแดงออเดอร์อยู่
อ่ะแคนบัส
แคนบัสเอาคันนี้ขายคันเดียวแล้วกัน
ขายแค่เดียวพอเหรอ
เออเดี๋ยวขายเอาเงี้ยแคนบัสเราขายทิ้งดีกว่า
อ่ะว่ามา
เราขายแบบว่า
ขอ ขอราคาแบบว่าที่ฟังแล้วคนอื่นต้องตกใจอะฮะ
เอาบอร์ดเอาแบบเอาไปบอร์ดด้วยไหมเอายิงแอดเลยไหม
อ่ะบอดเลยเออยิงแอดเลย
มีอยู่ประมาณสิบกว่าคัน
เออเอาให้พังเลย ขายทิ้งเลยนะ
เอาแบบว่า ในตลาดอะขอขอโทษนะครับขอโทษในตลาดร้านหกเก้า
ขอโทษขอโทษในตลาดด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ทันจริงๆ
ใช่ร้อนเงิน
ใช่
เออ
เอาเท่าไหร่ดีฮะ
ล้านสามห้าเก้า
ล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ไม่ต้องไปหาที่ไหนขับมันที่นี่เลย
มาเลยฮะ
เออ มาเลยครับ
อย่าไปบอก อย่าไปให้เตะอย่าไปให้ที่อื่นเขาได้ยินนะ
คือคือคือต้องบอกเลยว่าเราไม่ต้องการตัดราคานะ แต่กูไม่มีเงินไง
แต่เรามีเราแค่มีสิบคันเรามีแค่นี้
กูอยากเอาเงินออกมาทำอย่างอื่น
ใช่ คือตอนแรกเราก็ติดใจกับรถคันนี้
ตอนนี้หลังติดมือ
คือหลังๆมันติดมือฉะนั้นต้องไปแล้ว
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทมันไม่ได้ไม่ดีนะแต่กูร้อนเงินเองนะฮะ
อันนี้จริงๆก็คือกำไร เก้าพัน บาทที่ตั้งขึ้นมาก็อยากให้กำไรเก้าพันบาท
ขาดทุนด้วยเฮีย นะฮะ
เออ
แซด โฟร์ คันนี้หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท
สี่แสนเก้าหมื่น
ลดเหลือล้านสามเก้า
ลดลดเหลือล้านสามเก้า แซด โฟร์ คันนี้
ใช่ครับ สองพันเทอร์โบรีวิวหน่อยรถเป็นไงบ้างเสียงไม่มีแล้ว
รถคันนี้มี part คาร์บอนมารอบคันล้อคันนี้เป็นล้อ custom ด้วย
ชุดแต่ง เอ็ม ด้วย
สวยๆ ชุดแต่ง เอ็ม สีขาวมุกนะฮะสวยๆเลย นี่ภายในดูภายในด้วย ภายในเบาะสีน้ำตาล แสดงว่าเบาะสีน้ำตาลต้องเป็นรถอะไร รถศูนย์แน่นอนครับผมนี่เป็นไงเพราะรถศูนย์ไทยส่วนใหญ่จะมาเป็นรถเบาะสีน้ำตาลนะฮะภายในก็สวยๆเป็นลายไม้นะฮะ นี่ ออปชั่นเบาะไฟฟ้า iDrive ครบหัวเกียร์ พวงมาลัย multifunction paddle shift จริงๆภายในสภาพผมบอกเลยว่าต้องมี แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะมีแค่รอยนิดๆหน่อยๆเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้เลขไมล์เห็นไหมโอกุญแจอยู่ปะวะ กุญแจอยู่ปะ อ่ะกุญแจไม่อยู่ไม่เป็นไร สวยๆมาดูภายในดีกว่านี่ให้ดูขอบประตูประตูทุกอย่างอยู่ในสภาพดีนะฮะ อ่าล้อโคตรหล่อดูดิ ล้อโคตรหล่อล้อ custom ไม่เหมือนใครแน่นอน คือเกิดอะล้านสี่เก้า ล้านสี่เก้าได้รถสปอร์ต
ไปมานี่ก่อนมานี่มานี่
เปิดประทุนเอ้ยล้านสามเก้าด้วยล้านสามเก้าด้วย
ล้านเก้าหมื่น
ล้านเก้าหมื่น คุณตัดหน้าคันนู้นอย่างนี้เลยเหรอ
ล้านเก้าหมื่นตัวเก่ากว่า
ล้านเก้าหมื่น
เดี๋ยวค่อยมารีวิวกูไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ทีเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยเจาะรายละเอียดแล้วกัน
อ่ะพาไปดูราคาก่อน เออเดี๋ยวผมพาไปดูทีหลัง
นะฮะ
ข้างนอก
อูรุตเพิ่งเข้ามาใหม่ล้านเก้าอ่าสิบเก้าล้าน
สิบเก้าล้านโอ้แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นสิบเก้าล้านเก้า
สิบเก้าล้านเก้าแสนครับถูกที่สุดในตลาดครับ
เออ ไม่อะไรล้านเก้าเก้าเมื่อกี้อะไรไม่ใช่นะ โอ้โหเป็นไง
ไม่ไง
เป็นไงเรา นี่ อูรุตสิบเก้าล้านเก้าใครอยากได้มาเลย
ใครจะขับก็ขับเถอะตังค์น้ำมันก็ไม่มีผ่อนก็ไม่ได้ดาวก็ไม่มีกูตอนช่วงนี้
วีแปด สี่พัน ไบเทอร์โบ
ช่วงนี้ขายรถแดกเลยนี่แม่คันนี้ดีกว่า
โอ้ ย อันนี้นี่รถรถอันนี้ตอนแรกบอกไม่ขาย
ไม่เหลืออะไรเฮียตอนนี้
ตอนนี้ขอราคานิดนึง
ล้านสี่เก้า
ล้านสี่เก้า
ไม่รวมเลขทะเบียนครับ
อาร์ ห้าเจ็ด
ปีสองพันสิบเอ็ดเก็บหมดแล้วทุกอย่าง
เปิดประทุนฟิล์มเพิ่งติดเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนี่แหละผมจำไม่ได้
ใช่ เมื่อวานเพิ่งติดเมื่อวาน
เพิ่งติดเลยฟิล์ม
นะครับ
เซรามิกรอบคัน
เอ็ม ห้า เก้าห้าเก้าไอ้นี่เอาไปแปดห้าห้าแล้วกัน
เอ็มห้า อ่ะ
แปดห้าแปด แปดห้าแปดแล้วกัน
แปดแสนห้าหมื่น
แปดพันบาท
อ่ะใครอยากได้ New Beetle
เอส แอลซี ขายดาวสามแสน
ราคาเต็มสองเท่าไหร่ฮะ
ขายดาวสามแสนสองล้านเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวดูให้
สองเจ็ดเก้าสองหกเก้านี่แหละประมาณ
ใช่ใช่ประมาณนะสองล้านเจ็ดเก้า
อืมสองเจ็ดเก้าใครอยากได้นะฮะ
ครับคันที่ขายดาวแสนหนึ่ง
อ่ะคันนี้ขายดาวแสนหนึ่งใครที่อยากได้เมื่อกี้มีเข้ามาใหม่เก้าเก้าสองไปไหนแล้วฮะ
ไม่รู้แม่งเลื่อนไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ขยับไปไหนแล้วเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปหาดู
ขายแล้วนู่นอยู่หน้า
ขายแล้วอันนี้นี่นี่เก้าเก้าสองมาใหม่
ดีแม็กแสนเก้าเก้า
โอ้โห ดีแม็กแสนเก้าเก้า
ใช่
สี่ประตู
ใช่
อ่าเป็นไฮแลนเดอร์คันนี้
ครับอันนี้ขายดาวสามล้านห้า
ขายดาวสามล้านห้าเบ็ดเสร็จเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดซื้อเงินสดอยากได้เงินสดคันนี้
สิบสองล้านเก้าแสน
สิบสองล้านเก้า ออปชั่นสุดตารางก็คือมีอะไรแทบจะใส่มาหมดแล้ว ไม่เหลือเฮ้ยอาพีน่า โอ้ย
เอาไปหน่อยเหอะ
เท่าไหร่
ขายแสนห้าเก้าพอ
แสนห้าเก้า
ล้อก็สี่หมื่นห้าหมื่นแล้ว
part อีกเท่าไหร่
ผมพาร์ทประเมินค่าไม่ได้
เออ part อีกเท่าไหร่แสนห้าเก้าฮะ ดูนี่ดู เป็นไง
ขายตามสภาพครับรถส่วนตัว เอาหมุนเงิน ไม่มีฟอร์มกูไม่มีฟอร์ม หมุนเงินครับ
โคตรหล่อ
เอาเงินมาหมุนครับ
แสนห้าเก้า
ใช่
เงินสดฮะมาเอาไปเลย
ใช่ครับ
อยากได้มาเอาไปฮะ ค่ายใบพัดใครที่เป็นบีมเมอร์นะ ผมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน แรงโลเวอร์
รู้ว่ามีจัดอยู่เกียรตินาคินมาจัดให้อยู่
อ๋อเกียรตินาคินมาจัดให้อยู่
เซ็นไว้อนุมัติง่ายเกียรตินาคิน
นี่ถ้าอนุมัติไม่ง่ายดูหน้าพี่เขาไว้ฮะ
ถ้า ถ้าไม่อยู่ก็พูดอีกแบรนด์หนึ่ง
<laughs> นี่
เก้าเก้าสองครับรวมผ่อนเสร็จสิบสองล้านเก้าแสนตั้งอย่างเดียวสองล้านกว่า
ดูดิ ดู option นะคุณดู part wing หลัง หลังคาคาร์บอน นี่
ล้านหกเก้า
ท่อ ล้านหกเก้าเวลไฟคันนี้
ใช่ครับ ก็
เท่าไหร่นะ
ล้านหกเก้า
ล้านหกเก้า
ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนครับจะฝากให้น้องใช้ต่อผมไม่ไหวแล้ว
ไป
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ yeah.